อยู่กับช่อง Hunter Potter Story กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำละครสั้นเรื่องฉันไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัว กันนะ เพราะวันศุกร์ เนื่องจากวันสงกรานต์กันนะครับ ใครพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยครับ ไปทุกคนออกเดินทาง แล้วไปแวะ ไปเที่ยวกันก่อนไหม ต้องเช็คอินเกือบเย็นนะ หรือว่าเราจะไป ตรงโรงแรมเลยเพราะว่ากว่าจะไปถึงก็นานเลย ไปเถอะทุกคน ขึ้นไปทางนี้เลยเนาะ นอกจากกรุงเทพไปไหนดิ นอกจากกรุงเทพไปหัวหินเหรอ ใช่สิ ห้าชั่วโมงผ่านไป แป๊บหนึ่งครับ ไป ไปโรงแรมกันเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ไปทุกคน เราก็จะมาถึงหัวหิน นานมากเลย นี่ ว่า ไม่เป็นไรทุกคน เมื่อกี้รถติดนะ มาทุกคนถึงแรมแล้ว ไม่ใช่หัวหินสิ หรือว่าเรามาผิดกัน เรามาผิดกันปะเนี่ย จริงด้วย เรามาผิด จริง อ๋อถูก ถูกแล้วนี่คือโรงแรมริมทะเลนะครับ ไม่ใช่นะครับ สรุปยังไงเนี่ยคุณ นี่หัวหินเปล่า ผมบอกผิดอะคุณ ที่มันคือ แล้วนั่งรถมาถึงภาคใต้แล้วด้วย นี่มันจังหวัดชุมพรนี่นะ นี่มันคือบางสะ จังหวัดชุมพรนี่ โรงแรมริมทะเล เรามาถึงภาคใต้กันแล้ว ไม่เป็นไร เราเช็คอินโรงแรมนี้ได้ แป๊บนึงอ่ะ พ่อครับ งั้นผมไปเล่นกับน้องกันนะ จ้าลูก นี่ไงห้องของเรา เขาบอกว่าเลือกได้สามห้อง โอเค ว้าวโรงแรมห้าดาวริมทะเล ดีจริงๆ ไปหาน้องดีกว่า น้องจ๋า พี่มาแล้ว อ๋อ อยู่ห้องไหนเนี่ย ไม่มีคน อ่ะ ห้องนี้แหละ อ่ะ อีฟ ป่ะ ไปเล่นกัน ค่ะ พี่ปันปัน เอิมเดี๋ยวหนูไปข้างหนูไปทะเลก่อนนะ เดี๋ยวพี่ก็ตามมา แป๊บหนึ่งนะคะ งั้นลงไปก่อนนะ โอเค จ้ะ โอเค โอเค เที่ยวทะเล มาถึงแบบนี้ต้องเที่ยวทะเล แป๊บหนึ่งนะคะ พี่มาถึงทะเลแล้วเหรอ ไปนั่งก่อนสิ ค่ะพี่ แป๊บหนึ่งครับ คนงั้นฉันไปทะเลก่อนนะ โอเค เอ้ยเดี๋ยวไป คนเดินมาสิ คุณลูกเขารออยู่ข้างไหนลูกอะนั่นไงเป็นปันกับอีฟ พ่อแม่มาแล้ว ปันปัน อีฟ คน ฉันไปนั่งก่อนนะจ้ะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคคุณ โรงแรมที่นี่ก็สวยดีเนาะ เวลาเย็นแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคคุณไป ไปข้างนอกกันเลย มาทุกคนขึ้นรถ ไปเที่ยวไหนดีเย็นแล้วเนี่ย คล้ายกรุงเทพมากเลย ก็ใช่นะสิ มันดูคล้ายกรุงเทพ ไปกินข้าวร้านไหนกันดี นั่นน่ะสิคุณ หกโมงเย็นแล้ว แถวนี้ก็ไม่มีไม่ค่อยมีร้านอาหารหรอก เราต้องไปกินข้าวด้วย ไปร้านไหนดีอะคุณ นั่นสิ ฉันยังไม่รู้เลย ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปกินข้าว แล้วก็ ไปเข้าซอย โอ้เร็วมาก เดี๋ยวก่อน ไปเที่ยวกันก่อนไหม ไปเดินสะพาน ไปเดินเล่นที่สะพานกันก่อนไหม โอ้ โอ้โห ดีจังเลยครับค่ะ ไปทุกคน ใช่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อจะพามาเล่นเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ ไปทุกคนขึ้นสะพาน เรามาเดินสะพานกัน คุณเดินตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ได้แต่ว่าลูกๆอย่าเดินดีกว่าเนาะ ไปคุณไปเดินกะเดินได้ใช่ไหม เดินบนนี้ได้ใช่ไหม ได้สิคุณ ฉันก็เคยทำ ทำไมมันไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยแถวนี้คนน่าจะน้อยมั้ง ลูกดูพ่อแม่สิ เดินบนสะพานได้ น้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ โอเคคุณ มาลูก เดี๋ยวจะ เดี๋ยวนั่งกินข้าวกันตรงนี้เลยไหม แป๊บหนึ่งนะครับ ปะ ไปกินข้าวแล้วก็ กลับบ้านเถอะ กลับโรงแรมเถอะ มืดป่านนี้แล้วไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำเลยอะ หรือว่าเรามาผิด หรือว่านี้เราทำคลิป ว่า ไม่เป็นไรนะทุกคน เกี้ยผมลืมดูไปนิดหน่อย แป๊บหนึ่งนะครับ ป่ะทุกคนกลับโรงแรมเถอะ วันนี้เหมือนไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำหรือว่า ที่นี่มันไม่ค่อยเหมาะสำหรับการเล่นน้ำอ่ะ อ่ะ งั้นสำหรับวันนี้ไปทุกคนเราไปเที่ยวกันก่อนต่อไปต่อกันก่อนไหมเราก็กลับกัน อ่ะ งั้นสำหรับวันนี้ทางช่อง Hunter Potter Story ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของท่านนะครับ อ่ะ โอเค งั้นก็ บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคนเดินกลับต่างจังหวัดอย่างเที่ยวต่างจังหวัดอย่าง โดยสวัสดิภาพนะครับ ไร้อุบัติเหตุนะครับ บ๊ายบายครับ ถ้าใคร บ๊ายบายนะครับ